โอ้จมเหรอ ไม่น่าจะจมนะ แค่นี้เอาป๋าไม่อยู่หรอก สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel โอ้ฮะเปิดฤดูกาลนาปัง กาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับศิทย์เจริญการช่าง 2022 แล้วก็มาอีกคันครับนี่ สุรชัยการช่าง เอา ประเดิมแปลงแรกครับโอ้ อ้าว ลงแล้วครับผม โอ้ชันอยู่ อ้าวคันที่สองครับ ลงไปแล้วครับผม ประเดิมแปลงแรกไม่ลมแล้วครับเพราะว่าอยู่สูงอยู่ ไม่น่าลม หน้าป๋าไม่น่าลมเนาะ ไม่น่าลมนะครับเนาะ นี่ครับเถ้าแก่รถเกี่ยว
แปลงข้างล่าง
เถ้าแก่รถเกี่ยวนะครับ ศิทธิ์เจริญการช่าง ปีหน้าจะเอาอีกคันหนึ่งเหรอ <laughs> รอดูคู่แฝดครับรอดูคู่แฝดศิทธิ์เจริญ อ้าวม้วนตัวกลับมาแล้วครับผม สุรชัยการช่าง น่าจะคันเล็กนะครับตัวเนี้ย ศิทธิ์เจริญอยู่ฝั่งนู้นครับน่าจะเลาะข้าง เดี๋ยวสองคันครับ ตรงนี้เหมือนจะบวมๆอ่ะ แต่ว่าคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเพราะว่า มันอยู่สูงอยู่ นี่น่าจะเป็นรถเกี่ยวรุ่นกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนาะเพราะว่าคันเล็กกว่าศิทธิ์เจริญอยู่ เดี๋ยวเรามาดู ศิทธิ์เจริญบ้างครับนี่ครับทีเด็ดเทอร์โบคู่ มาเรื่อยๆครับผม โอ้หน้าปังกาฬสินธุ์ครับ เกี่ยวไว้ขนาดนี่ เพิ่งจะต้นเดือนมีนาเองนะครับนี่ ทางนี้นำกันแล้วนะครับผม บ้านเราอ้อยนี่ขึ้นชื่อลือนามแล้วนาลม โหลมไม่โหลมไม่รู้ครับ แต่รู้นะมาที่นี่มันทุกที ตัวแรงครับทีเด็ด ผมมาเนี่ยก็เพราะขั้นนี้แหละครับ รูปหล่อทรงดีครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอีกบ่โดนสิมีพรรคพวกมาอีกครับวัยรุ่นพันล้านมาสั่น มาจากวังน้ำเปรี้ยว ปีนี้น่าจะได้ดูแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับกับทีมงานนี้เนาะ โอ้จมเหรอ ไม่น่าจะจมนะ แค่นี้เอาป๋าไม่อยู่หรอก เป็นไงครับ3 ปียังแจ๋ว ทีเด็ดบ้านเหล่าอ้อยเทอร์โบคู่ อ้าวพอมีขี้โคลนให้เปื้อนแท็กอยู่ เอา พอได้มีขี้ตม โอบแท็กจักหน่อยว่าท่าน สำนีบ่ลมดอกคนว่า หน้าส่วนมากมันสิลมอยู่ข้างกันแท้นะครับ เอาข้ามเหรอ โอ้ ไปแล้วครับขึ้นไม่ได้ น่าจะไปขึ้นที่เดิมอ่ะ นี่ระดับป๋าแล้วมืออาชีพขึ้นได้ครับผม อ้าวย้ายแปลงครับ